ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนะอย่าลืมแตะปุ่มไลค์กดซับแล้วไปชมคลิปกันเลยครับ
โอเคนะครับกติกาในคลิปนี้ก็คือไลค์50ไลค์นะครับแล้วก็วิวเกิน500ทำได้มารับที่เพจนะครับเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายรอชมคลิปนะครับ
ก็โอเคอยู่ผมเช่นเคยนะครับโจให้วันนี้จะมารีวิวรหัสนะครับเงินติด 2000M นะครับ 2600M นะครับก็อันนี้จะแจกนะครับกติกาก็คืออยู่หน้าคลิปนะครับ โอเคครับอันนี้วิว22นะครับแล้วก็มีเพชร1,500แล้วก็ โอทีมนะครับ OVR 110นะครับก็คือตัวมีมันนี่เลย มี110ประมาณ1 2โอ้เยอะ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  นี่ครับ แต่ว่าก็คือเอาไปอัพเล่นได้นะครับยังเล่นได้นะครับตัวนี้ ผมว่าเล่นได้นะมีได้อยู่นะใช้ได้นะโหอย่างนี้เจ้าฟิลงเจ้าฟิลิกนี่ TR นี่อย่าง safe เลยผมบอก แล้วก็ นักเตะขายได้ก็คือมีธนากะนะครับตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นเงิน 2,000M นะหาซื้อได้เลยนี่ธนากะขายได้ แต่ว่าขายออกไม่ออกไม่รู้เดี๋ยวขายได้ <laughs> โอ้60เป็นตอนนั้นอ่ะ เก็บออกไหมกิจไม่เล่นสกิจครับกิจยังไม่เล่นสกิจแล้วก็มีลีกนะ ลีกมีให้เลยฟรีคือรับเพชรทุกอาทิตย์ได้เลย โอเคครับมาดูตรงแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนก็จะ ชิ้นส่วนยุครุ่งโรจน์ก็มีศูนย์แต่ว่าแลกแต้มได้ก็หา ศูนย์เพชรเอานะครับโอเค แล้วก็อันนี้ไม่มีนะโคปาเฮ้ย คอน มีดับเบิลอะไรไม่รู้แล้วก็เพิ่มแรงนะครับ 2,200 นะเอ้ย2020ขอไปครับ แล้วก็ตัวแค่ต่อรถพิเศษ ไม่มี 300 แล้วก็แลกครับไม่คุ้มครับอย่าแลกเลย โอเคนะครับก็ อ่ะแรง โอเคมือสักเล่นหมดเลยครับ ก็มีแค่นี้ครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ ถ้าใครอยากผมทำอะไรอีกเม้นต์ใต้คลิปไปเลยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย